อืม
คุยเหมือนได้พี่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงผมฝากผมฝากรถให้น้อง
ได้ฝาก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 
เอาไป
สามศูนย์เจ็ดห้าหกอะไรอีก
อ่าพี่จับคนผมคนเดียวนะคืนนี้นะคนอื่นเขาไม่ได้เกี่ยวนะ
เอาไปไปคุยกันก่อนพี่เนาะ
อืม
มีคุณด่าตำรวจอยู่คนเดียวครับ
อืม
ผมจับแจ้งข้อหาคุณดูหมิ่นเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่นะ
อ้าว แล้วมึงจะบอกว่ามึงไม่มึงมึงมึงสูงมาจากไหนว่าใครไม่มีสิทธิ์ด่ามึง
เออ ไปขึ้นรถ
เนี่ย
เขามาเตือนเฉย
ทำตัวเป็นเห็บหมาพวกมึงอ่ะ
ๆมันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับเรื่องอื่นเลย
อะไรอีกสองศูนย์หกสามศูนย์แล้วเปลี่ยน
เดี๋ยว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 เชื่อ
สองหก กรณีวสิบห้ารปภบ้านเอื้ออาทรตัดเสื้อรปภไม่ทราบเรื่องครับขอเบอร์วสิบสามแจ้งครับ ศูนย์หกสองหนึ่งหนึ่งห้าหกหนึ่งสี่หก
รักบอกบอกเต้นะมีมีเฟซเต้ไหม
ถูกต้องเลย
อืม
พี่ไม่เป็นไรมือถือพกไปได้พี่
อืม
ขอขอเนาะพี่เนาะ
อืม
เชิญเชิญครับ
เดี๋ยว
ตันดูตะกี้ตันหายไป
ไปไปด้วยกันนะไปไปที่นั่น
จะไปด้วยกันก็ได้ไป
ไปด้วยกันเลยไปด้วยกันเลย
แต่แต่คือคือคือพวกมันไม่เกี่ยวนะหน่อยผมด่าอยู่คนเดียว ครับผมผมเอาจริงๆคือ ผมไม่มีปัญหาขี่รถตามพี่ไปก็ได้
ก็ไม่ได้ครับ ตอนนี้อยู่ในความควบคุมครับ
ยังยังมีน้ำหน้าที่จะอ้างว่ามีความควบคุมเหมือนทุกวันเนี่ย
นครเชียงใหม่ไม่จริงหนึ่งสองหกแม่ปิงหนึ่งสองหก
อ่าค่ะแค่พวกเราต้องการแบบอิสรภาพในการแสดงตัวตนของตัวเองเท่านั้น
อ่ะผู้หญิงผู้หญิง ผู้หญิงก็ไป
อะไรคะ
ดื่มดื่มสุราในที่สาธารณะไปผู้หญิง
แล้วไง แล้วไงอะพี่หนูดื่มสุราแล้วไง
ดื่มสุราในที่สาธารณะ
แล้วแล้วยังไงอะพี่
ตามพรบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนาะ
แล้วทำไมหนูหนูต้องไป แล้วทำไมหนูหนูต้องไปคะพี่
เชิญ
แล้วหนูผิดอะไร เพราะว่าหนูถือกล้องใช่ไหม เพราะว่าหนูกำลังไลฟ์สดอยู่ใช่ไหม แล้วทำไมหนูหนูต้องไป อ่ะ ถ้าเกิดหนูหนูไม่ไลฟ์สดพี่จะเชิญหนูไหม
เฮ้ยตายตาย
ถาม หนูถามอยู่แล้วทำไมพี่ไม่ตอบ
ไอ้ที่ข้อหาจัดสายสายจัดงานเลี้ยงอ่ะเมื่อกี้ใครคลิปไว้อ่ะที่คำสั่งมันอ๋อจริงไหม
ถ่ายที่ห้องเด็ก
เขาหมิ่นพวกมึงทั้งประเทศเอาจริงๆอ่ะ
โอเคนะคะเพราะว่า คุณตำรวจเขาจะเชิญหนูไป
ยังมีหน้ามาจะเอาเรื่องอะไรกับคนตัวเล็กตัวน้อยมึงดูได้กูมีอะไรเนี่ยมึงจะเอาอะไรกับกูเนี่ย
สอนอ
มีมีไข่ซ้อมกันมาพวกนั่งไปวนไปก่อน
เพราะว่าเพิ่นมาให้ให้จัดงานเลี้ยงเหมือนกัน
พวกหนูไม่ใช่อาชญากรที่จะมาหนีอะไรอย่างนี้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องขอ
อันนั้นก็เดี๋ยวโดนสองข้อหา
เดี๋ยวผู้หญิง
อะไรคะ ไปนี่จะไปไหน
ตอนนี้ครับผมก็ควบคุมตัวไปหมดเนี่ยครับ นี่เลย
แล้วก่อนหน้านี้มีคนดื่มเยอะแยะทำไมพี่ไม่จับ
มาแล้วอวสานกำแรงมาแล้ว
เดี๋ยวนั้นมึงกับกับ
ลองดูนะคะ
ก็กับกับ
เฮ้ยว่าแม่นนะที่ขี่มอไซค์ไหมเหรอ
ถุงดำ สามารถที่ที่จะรอดการพิจารณาคดีได้
หมดเลยเหรอ
อันนี้ อันนี้มี
สามารถ
ไป
มีใครนั่งกินด้วยกันห้องเดี๋ยวเกี่ยวมีใครนั่งกินด้วยกันนี่
เอาตำรวจขึ้นมาแล้วคนคนไหนของพี่ยืนยันเลย
มีใครห้อง คนที่มาถึงคนแรกเลยก็
คนที่ดื่มคนไหน
ยืนยันเลย
อ่าชี้เลย
นั่นไหนแฮม
ผมจะได้ขึ้นรถชี้เลย
นั่นไหนแฮม
ผมไม่ได้กิน
อ่า
เพราะว่าพี่พี่เขามีความขัดแย้งต่อกันระบบการทำงานของพี่ไง
มันเป็นถ้าถ้าถ้าอยู่ในกลุ่มนี่ก็คือจัดสังสรรค์งานเลี้ยง
มีความขัดแย้ง คนที่มีความขัดแย้งกับ
พวกกูเป็นแค่เหยื่อพวก
มีใครอยู่ในกลุ่ม
พี่คือสามารถ
มึงเอาจริงๆเนี่ยพวกมึงพยายาม
อ่า
ยกขึ้นรถได้
หาตังค์อะพวกมึงหาตังค์จากพวกกูอะ
เออ
ถ้าไอ้กูไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ
คนที่ไม่มีความขัดแย้ง
มีใครอยู่ในกลุ่ม
พวกมึงจะไถ่ตังค์
ก็คือรอด
นี่เลยสองสอง
อะไรกูไม่มี
รอดกับ
นี่เลย
คนนี้เลย
พี่ได้ไง
ตังค์พวกมึง
หนึ่งใช่ไหมหนึ่ง
พี่ลองดู ลองดูการทำงาน
สอง สาม
สี่นี่เอานี่เอาแม่เนาะ
อันนี้ก็ใช่นะ ใช่ไหม
เสื้อดำนี่แม่เนาะ
ใช่ใช่
อ่ะไปไปถ้าไปก็ขึ้นเลยอ่ะ
อ่าห้าคนละหกคน
ไปเรื่องสองคนนั่นเหมือนใจมาที่หลัง
อันนี้อันนี้ใช่ไหม
ลองดูการพิจารณาของ
ไม่ใช่นะ
ไม่มา
ตำรวจ
ไม่ใช่อยู่ตรงที่เราเนาะไม่ใช่อยู่ตรงนู้นนะครับ
ที่หลังที่มาที่หลังหันดู
เพราะว่าคนที่มีแบบ
ไปเชิญเลยครับเชิญเลยนะครับ
พฤติกรรมการขัดแย้งเขา
นะครับ
เดี๋ยวขอเชิญขึ้นรถเลยนะครับ เดี๋ยวไปคุยต่อที่โรงพักเนาะพูดจบหรือยังครับ
มีเยอะค่ะ
ใครไปมึงมีอำนาจอะไร
มีครับ
ใครไป
ดื่มสุราในที่สาธารณะมันไม่ได้เนาะเราเราเอาประเด็นที่ของตรงนี้ก่อนดีกว่าเนาะ
อืม
มันไม่ใช่ประเด็นการเมืองอะไรเลยตอนเนี้ย
แต่ทุกวันเนี้ยประชาชนไม่เคารพพวกคุณแล้ว
ใช่ครับ แต่ว่า
ประชาชนเขารู้แทนที่ต้องไปกับผู้กำกับโจ้